ฮัลโหลครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่กบครับผม เราเป็นเจ้าของโช้ค Robust นะครับผม <laughs> นี่เลยครับทุกคน ทีนี้นะฮะแล้วปรีชาจะได้อัพโช้คแล้วฮะ เราถึงพี่เขาเราเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> คุณมากๆนะครับ อ่าแล้วนี้เราเราก็มีความรู้เพิ่มมานะครับ ก็อันนี้เป็นโช้คน้ำมันใช่ไหมที่เราเห็นทั่วไป แต่ว่าปรีชาคือเราพี่จะจับเป็นตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่า มันก็คือมันจะเป็นน้ำมันแบบผสมแก๊สครับผม ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของโช้คเลยฮะ
ใช่ อันอันนี้เขาเรียกว่า
อ่า
monotube
เราเป็น monotube ครับผมเราพี่กบจะมาดูของขนาดโช้คนะพี่ ระยะห่างอะไรพวกนี้ ห่างหนึ่งอะพี่เราเราถึงช่างเคยทักผมอะฮะเหมือนเป็นด้านซ้ายมันตก
หมายถึงว่าอ๋อมันเอียงใช่ไหม
ใช่ใช่เอียงฮะ
อืม แหนบแหนบอ๋อแหนบมันล้า
อืม แล้วเราเออแล้วแหนบร้านนี่คือมันเกิดจากอะไรอะพี่
แหนบมันล้า แหนบมันล้ามันมันเกิดจากว่าเออ คือคือแหนบอันเนี้ยมันเป็นแหนบแค่สามแผ่น
คือมันน้อยใช่ไหมครับ เราถึงเลยว่า
ใช่มันน้อยแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปใส่วินใส่กันชน
ครับ
ซึ่งน้ำหนักมันเยอะขึ้น
อ่า
พอน้ำหนักเยอะขึ้นมันเลยกดลงมาก กดลงมากแหนบเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องโค้งอย่างนี้
อืม ครับ
แต่ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ
โอ้โห
เนี่ย
ล้าจริง ปรีชาต้องมาเซตแหนบกับพี่แดงนะครับผม นี่ก็อู่ของพี่แดง คือเป็นอู่ริม เออเราริมคลองเลยครับ เราบรรยากาศดีมาก โอ้โห รถแต่ละคัน งามทั้งนั้นครับ ครับ
มันโยนฮะ
เนี่ย
ครับ
อ่าฮะ
โอ้โห
คือเวลาที่ขับแล้วมันจะอย่างเงี้ยตลอดเวลาไง
อ่า ครับ
อ่าฮะ
อืม
นี่ยังเท่าไหร่
ยางสามหนึ่งยางสามสิบเอ็ด
ยางสามเอ็ด
ใช่
ครับผม
แล้วสามเอ็ดนี่แล้วเขาตอนนี้รถมันมันใส่เฟืองใส่เกียร์อะไรมา
เปล่า
เดิมๆเลยครับพี่
เดิมหมดเลย
แล้วเราขับไหวเหรอ
ขับไหวเหรอ
ไหว
ไหวอยู่นะครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ย
ไม่แต่ส่วนหนึ่งจิมมี่มันยังตัวเล็กด้วยแล้วมันน้ำหนักมันน้อยกว่าคาริเบี้ยน
<laughs> ครับ
ไม่เขายังไม่
เขายังไม่เคยขับไอ้ที่มันเป็น
เขายังไม่ได้มีเปรียบเทียบ
แบบที่มันสมแบบที่
แบบนั้น
ใช่ใช่
มันสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ถ้ามันสมบูรณ์แต่ถ้าเราขับแบบสมบูรณ์นะ
ใช่
ครับ
วันนั้นวันนั้นผาตัดก็คงไม่ต้องเอารถจอดตรงนั้น
จะรู้สึก
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ
แหนบมันทรุดหมดแล้ว
แหนบซุดเนี่ยด้านหน้า
นี่แหนบแหนบแตกข้างหมดเลยครับ
ใช่
แหนบออก
อืม
แบกข้างแบกข้างหมดแล้วอ่าฮะ
ข้างหมดเลย
ครับ
แคบเป็นแบบเหมือนจั่วเลยครับลงนี่แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับข้างกัน
อ่า ครับ
หงาย
นี่
อ้าว
ไป
นี่เป็นนี่นี่เป็นตัว Y นู่นเป็นตัว A
สวนทางกัน
ครับ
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 นี่นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับนี่
ฟรีมาหมดเลย แล้วทั้งหัวท้าย
ไม่ได้ขันครับนี่นี่นี่จะหลุดอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
นี่ครับเนี่ยเพิ่งจะขันเดี๋ยวนี้เลยครับเนี่ยขันเดี๋ยวนี้เลยครับ
ได้ไง สิ่งแรกที่ทำที่อู่ของพี่แดงนะครับ ใบพัดเหรอข้างหน้าเครื่องเนี่ยครับ แล้วบังเอิญว่าใส่มากลับด้านอยู่ครับ ทุกคนที่ผมบ่นไปตลอดว่าทำไมความร้อนมันขึ้นง่ายอย่างเออครับพี่แดง
ตอนนี้ตอนนี้จับพัดลมเรียบร้อยแล้ว
ขับพัดลมแล้วนะครับ
แล้วลองลองลองเอามือบังดูครับแล้วดูนะ ลองดูครับ
โอ้โห
ตอนแรกไม่ลงเห็นปะ
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะดูดีๆจะเห็นใบพัดข้างหน้าหมุนเลยถ้ามองดีนะครับ
ครับ
เห็นตอนนี้ใบพัดมันหยุดหมุนเห็นไหมครับลองดูนะครับ
ครับผม อ่า
ลองดูนะครับพอเร่งปั๊บใบพัดหมุนเลยครับ
ชิ้นล่างก็เป็นแหนบเดิมของปรีชานะครับ
สามแผ่นอย่างนี้เป็นสี่แผ่น
ที่มีคนทักมาว่าแหนบล้าเออแล้วมันก็ล้าจริงนะ
เออเออล้าครับล้า
<laughs> แล้วก็อันนี้เป็นแหนบใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะฮะก็มือสองนี่แหละ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะใช้บูทอ่ายูดีเทนครับผม
ยูเทน
อ่าใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วตรงนี้
คือจริงๆจริงๆแล้วปรีชาเขาอยากได้แหนบใหม่นะแต่แหนบใหม่ไม่มีครับช่วงนี้
ใช่ครับผม
ไม่มีก็เลยต้องจัดชุดนี้ใส่ไปก่อนปรีชาจะได้โลดแล่นต่อไป
ครับ <laughs> เนี่ยนะนี่คือดูกับตาเลยคือต่างกันเยอะมากเลยครับ
นี่ครับอ่า
เมื่อก่อนผมก็คุ้นคุ้นว่ามันโค้งแหละครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือมัน แบนราบซะแล้วฮะ
ครับมันลากครับเพราะว่าน้ำหนัก
ใช่ครับ
เวลาอะไรกระแทกนึกที่คิดลองนึกดูว่าคานอย่างนี้แล้วเวลาวิกฤตปีนหินฝั่งนี้ปีนหิน
ครับ ครับ
คานมันก็จะยุบลงไปขึ้นอย่างนี้ฮะพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไปงัดตัวนี้
อ่า ครับ
คือมันมันแทนที่แกนมันต้องออกมาอย่างนี้แนวนี้มันจะในลักษณะแบบหมุนใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผม
นี่มันจะหมุนไม่ได้
อืม
คือมันต้องทำใหม่หมดเลย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ทำทำเท่าที่วันนี้จะเซตได้เท่าไหร่เต็มที่เท่านั้นแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือค่อยมาเก็บงานอีกรอบ
ครับผม แล้วเราเซตเพื่อเราจะไปติดโช้คก่อนนะตอนนี้โอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ประตูเวลาปิดนะฮะ มันจะไม่สนิทกับตัว body อะครับ นี่ก็พี่แดงก็นี่ฮะ นี่คือวิธีเซตใช่ไหมครับพี่แดง
ครับครับ
ปรับไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าแบบมันแบบพอดีกัน
แต่งประตู เข้าสนิทครับ
อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เราปิดด้านข้าง
อันนี้นี่ล็อกแรกครับ
อันนี้ล็อกแรกครับ
นี่ล็อกสอง
โอ้โห
แนบเลยครับ
แนบเลยครับ แล้วตอนแรกมันเด้งออกมามาก
ของได้ จะหายอยู่ เช็คองศาไฟจุดระเบิดว่าตรงไหม
อ๋อ เช็คเป็นองศาของไฟจุดระเบิดนะครับอันนี้คือใส่ในหัวเทียนไปทีละเส้นใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องไล่ไหม
เอาไหมครับไม่ครับเช็คเรา
แค่เส้นเดียวฮะ
อ๋อ เราแค่เส้นเดียวเลย
เราเช็คแค่ จุดเดียวครับเราก็จะรู้ทันทีว่าตอนนี้ไฟ มันจุดระเบิดที่กี่องศา
โห
ตามสเปคของมันไหมถ้าตามสเปคของมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะบอกเลยครับ
อืม
ignition timing เห็นไหมฮะสิบบวกลบหนึ่ง เห็นไหมครับ
อ่าครับผมเห็น
สิบบวกลบหนึ่งครับอันนี้ครับ ignition ก็คือจุดระเบิดครับ
สิบบวกลบหนึ่ง
มันจะได้ตั้งแต่สิบองศาหรือว่าเก้าหรือว่าสิบเอ็ด
อ๋อ
ลบหนึ่งนะครับ
โห สุดยอดแล้วทุกคน ผมบอกเลยเหมือนเราถึงเหมือนได้รถคันใหม่แน่ๆ
ฮัลโหลทุกคนสี่มาแล้วค่ะ ไปทำงานมานะคะ แล้วก็อยู่หน้าปากซอยบ้านกำลังเลี้ยวเข้าบ้าน นี่จ้า คุณลิขิตบอกว่ารถกลับ
นี่ฮะนี่คือสาเหตุครับทุกคน อันนี้คือคือตอนแรกคุยกับพี่แดงไว้แล้วว่า
จะเปลี่ยน
แล้วว่าวันเสาร์แล้ววันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมแต่ว่าผมมีเหตุต้องใช้รถ
ใช่
ผมก็เลยว่าจะมาทำวันวันเสาร์แล้วก็จะมาเปลี่ยนอันนี้คุยไม่แบบคุยไม่ทันขาดคำอะครับ
แต่ว่าวันนี้ทำทำเท่าที่วันนี้จะเซ็ตได้เท่าไหร่เต็มที่เท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือค่อยมาเก็บงานอีกรอบ
แล้วเรา
เป็นเรื่องซะแล้ว
เป็นเรื่องเลยดับเลยครับ
อ่า
แต่เทออกมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
ใช่ค่ะคือแบบโคลนเยอะมาก
ทรายทั้งนั้นเลยครับ ก็คาดว่า อาจจะเป็นดินจากทุกจังหวัดนะครับแล้วที่เราไปมาเพชรบูรณ์ แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขากระโจม
มีทุกเขา
แล้วมีทุกเขา
ได้รวบรวมไว้ที่นี่แล้ว
แล้วก็ที่เกาะช้างครับผาตัดแล้วมั้ง
แดงบอกว่าไปมาไม่รู้กี่ดอยแล้ว
เออ
<laughs> รอดไปได้ยังไง
นี่ฮะแล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เลย
งานใหม่ของแท้
อ่านี่เป็นการซ่อมรถที่แบบไฮโซมากเลยครับทุกคน
นี่นะคะ ถึงที่เลยแดงคาบู
นี่นี่
อ่า วันนี้ก็เจอหน้าคุณลิขิตไปทั้งวันนะคะ โห สภาพสิคือแบบเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยมาก มาเจอหน้ากันบ้าง เดี๋ยวไปดูช่างทำกันต่อ
เห็นตะกอนไหมครับ
ดำๆเลยโอ้
เห็นไหมครับ
ครับผม
อืม เห็นไหมครับ
นั่น ชัดเจนเลยครับ
นี่มันเป็นแม่เหล็กแล้วมันดูดจับดูเลยจะเห็นเป็นผงเลย รูปมา
โอ้โหทุกคน เกิดจากน้ำมันที่เราใส่อะไรไปด้วย
มันคงมาตั้งแต่สมัยอยู่ในกรมทหารแล้วครับ
อืม นานจัด
แล้วพอมันมากว่าจะมาเป็นปรีชาได้เนี่ยมันก็ผ่านมาหลายมือ
ครับ
แล้วก็อาจจะจอดตากฝนตากแดด ฝนตกน้ำเข้าคาบู พอเขานั่นมาเติมน้ำมันมาก็น้ำมันกับกับกับน้ำก็ผสมกันสนิมก็ขึ้น
แต่มันโชคดีมากนะครับที่ไม่เสียข้างในป่านะครับ
ใช่โชคดีมาก
คือโชคดีจริงๆครับ
งงอ่ะโอ้โหไปทุกที่แต่ว่ามันไม่เป็นไร
แม่ย่านางดี
ใช่ครับ
ในป่าไม่เสียเสียข้างถนน
แต่ข้างถนน โอ้ปีชาลูกพ่อ อืม
มันมามา
เนี่ย
ตอนนี้นะคะ สีก็มาอู่แล้วนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เขาเนี่ย มาหายมาในอู่ทุกวันแอบมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ครับ คือครั้งนี้ทำมาเยอะมากครับทุกคน
กลับบ้านไปนี่ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยถึงบ้านแล้วเจอเลย เพราะว่าอยู่อู่ตลอด
ใช่เลย
ก็วันนี้มาดูนะคะว่าคุณลิขิตทำอะไรก็คือเขามาเปลี่ยนนะคะ โช้คต้องขอบคุณโช้คจากพี่กบนะคะ เป็น Robust โช้คนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะคะ เป็น monotube เป็นโช้คเป็นโช้คกึ่งน้ำมัน แก๊สกึ่งน้ำมัน
ใช่เป็นแก๊สกึ่งน้ำมัน และเป็นแบรนด์ของคนไทยครับผม
ใช่
และมาตรฐานเยอรมันครับ อ่า
ใช่ ก็วันนี้เรากำลังมาดูช่างเปลี่ยนกัน
ใช่เลย
อ่ะ
นี่นี่นี่
เพิ่งแบบ เพิ่งแบบสดๆเลย ออกมาจากกล่อง
มา เดี๋ยว
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
นี่นะคะก็คือหน้าตาของโช้คนะคะ Robust
อ่า
โช้คนะคะอาร์ เอ็กซ์ หนึ่งพัน monotube นะคะ นี่แดงแรงฤทธิ์สวยเลย
ใช่ครับ
ตัดคู่กับสีเขียว
อืม เขาว่าใส่แล้วรถจะแรงมาก เอ่อเออถึงมากกว่าเดิมนะครับ
นี่ขนาดถือเลยรู้สึก
เกี่ยวหรือเปล่า
นี่ขนาดถือเลยรู้สึกแรงเลย
<laughs>
แค่ถือเลย
อ่า ไหนคุณสี่เราถึงพาไปดูช่างเขาทำหน่อยสิ นี่เลย ใส่ข้างหน้ามาโคตรหล่อครับทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวการสะบัดนะครับผม เราก็ใส่หัวเทียนของอเมริกาใช่ไหมพี่
ครับ
อ่า
ก็ปีนไป
แล้วของสปีดไฟนะครับ เป็นหัวแพลตินัมคลาสสิกนะครับ โดนไปเลยครับ
เสียงเครื่องยนต์เร็วๆเลย รอบมาเร็วเลยครับรอบมาเร็ว
อ่า สวัสดีครับพี่แดง
ครับผม
ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาขอความรู้หน่อยครับ ว่าแต่ละคันจอดกันเนี่ยมันต่างกันอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นจิมมี่ตัวแรกครับ
นี่จินนี่ตัวแรกนะครับ
หนึ่งเก้าแปดสี่ตัวนี้
หนึ่งเก้าแปดสี่นะครับ
ครับตั้งแต่เครื่องเป็นเครื่องอ่าพันซีซี
เป็นพันซีซี
สี่เกียร์
เป็นสี่เกียร์นะครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้ก็ปรับใหม่หมดแล้วเป็นเครื่องพันสามหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนเป็นห้าเกียร์แล้วเปลี่ยนขาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นจิมนี่
อ่า ครับผม อ่า นี่ปีชาเองจ้า
อ่าปีชาเป็นรุ่นที่ปลดประจำการจากกรมทหารนะครับตัวนี้ตอนนั้นส่งให้กรมทหารแล้วก็ปลดประจำการมาก็มาเป็นปีชานี่แหละครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้จะเป็น เจ บี สามสอง เจบี
อ่างามมากคันนี้
สามสองครับอ่าถ้าหลุดจากตัวนี้ก็เป็น เจ บี สามสาม ก็จะเป็นจิมมี่วายแล้ว
ไม่วาย
ครับตัวนี้เป็นเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนจะเป็นจิมมี่วายครับ
อืม
suzuki Caribian
นี่คาริเบียนนะครับ
ครับอันขั้น เอ ตัวนี้ ซี เก้าศูนย์ครับตัวนี้ซีเก้าศูนย์เป็นหลังคาหลังคาสองชิ้น
สี่เก้าศูนย์นะครับ อ๋อ
นะเก้าศูนย์จะเป็นหลังคาสองชิ้นครับ
อืมครับผม
ครับ หลังจากเก้าศูนย์ไปแล้วพอเป็นเก้าหนึ่งก็จะเป็นหลังคาชิ้นเดียวเจ้าตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นชิ้นเดียวกัน
อ๋อครับ
เป็นชิ้นเดียวก็กันก็จะเป็นหลังคาตรงนู้นครับตรงนู้นน่าจะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฮะเป็นเก้าหนึ่งขึ้นไป
นี่เป็นเก้าหนึ่งคือเป็นหลังคาชิ้นเดียวนะครับ
คือเป็นหลังคาชิ้นเดียวตลอดครับ
โอ้จอดกันไม่มีใครยอมใครกันเลยครับ
ครับ
หล่อทุกคัน วันนี้นะครับ อ่า ผมก็ได้มา เราเรียกว่าทำทุกอย่างใหม่หมดแล้วกัน ของที่เราที่มันควรจะต้องทำครับ เพราะว่าจากไปลุยมาหลายๆครั้งก็รู้สึกว่ารถเรามันแบบอาจจะต้องบูรณะสักครั้งนึงแล้วครับ ก็เลยได้เจอพี่แดงครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมเรียบร้อยครับ
นี่ นี่นะครับ ก็เป็นเสื้อของสำนักนี้นะฮะก็คือว่าแล้วถ้าใครอยากได้นะครับ ไม่ขายครับ เราคือถ้าเขาจะให้เดี๋ยวเขาให้นะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ อันนี้ก็เราฝากให้คุณสีด้วยตัวหนึ่งแล้วก็นี่ผมใส่เอง
ครับ ครับ ครับจากกลุ่มจีจีแฟมิลี่ครับครับผม
นะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าประเทศเปิดนะฮะเดี๋ยวไปลาวกันแน่นอน อ่าแล้วผมมัดมือชกเลยฮะ เดี๋ยวต้องไปลาวฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนาม สยามตากนะคะยี่สิบสองนนะคะ วันนี้ก็เอาโช้คมา test นะคะ ที่เพิ่งไปเปลี่ยนมานะคะ ก็เป็นโช้ค Robust นะคะ จาก พี่กบนะคะ ได้สปอนเซอร์พวกเรามา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เฟี้ยวแค่ไหน ตัวที่เราได้นำมา test นะคะ ก็คือเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ พัน Monotube นะคะ เดี๋ยวไปดูกันภาพว่าจะมันแค่ไหน แต่ตอนนี้ก็คือแบบ แบบหนึ่ง
ตอนนี้คือเราถอยหลังอยู่
กำลังหาทำเลอยู่
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วปรีชาตอนนี้คือโตเป็นหนุ่มแล้วพร้อมทุกสถานการณ์แล้วครับโช้คนิ่มมากๆอ่ะเดี๋ยวให้คุณซีถ่ายข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะ
นี่นะคะ ไป
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราไปดู reaction กัน ของคนขับ
มันแบบ โอ้ย โอ้โห ดูนะนี่ผมรูดนะเนี่ย ดูนะครับ โห โอ้โห โอ้โห แล้วคุณสีเป็นยังไง
ปกติ
นิ่มปะ
ไม่ได้แบบน่ากลัว
เออ
มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ผ่านมา
ทางที่มัน soft อ่ะไอ้แบบทางที่มันโหดอ่ะ
ผ่าน
แต่ว่ามันดู soft ไปเลยครับทุกคน
ใช่ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้หักเลยที่จับจนหักอ่ะ
<laughs> นั่นแหละครับ ครับผมก็เราก็ได้ test แล้วนะฮะจากเราติดโช้คมาแล้วก็ คือทำทุกอย่างมาแล้วอะคือจากอู่พี่แดงนะฮะพี่แดงคาบูนะครับผมก็แล้วครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กบมากๆนะฮะที่สปอนเซอร์โช้คกันสะบัดแล้วก็โช้คทั้งสี่ต้นเลยครับ ใส่แล้วเหมือนได้รถใหม่เลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มา
เราต้องขอบพระคุณไปอย่างสูงครับผมแล้วก็ครั้งนี้เราได้มา
test
test ที่สนามยี่สิบสองนด้วยครับผม อ่าเป็นสนามที่บรรยากาศดีมากเลยครับ เห็นได้ข่าวว่าจะเปิดเป็นจุดแคมปิ้งด้วยครับทุกคนเร็วๆนี้อ่าแต่รอลุ้นกันนะฮะนี่แค่เป็นแค่ข่าวกระซิบอยู่ฮะว่าจะเปิดเป็นลานแคมปิ้งซึ่งบรรยากาศคือใกล้ที่กทมมากๆเลยขับรถแป๊บเดียวถึงฮะ ใช่เลยแต่ตอนนี้ ประทับใจมากๆเลยครับ นิ่มทุกอย่าง
ต้องบอกเลยว่าผาตัดรอบสองเนี่ย
ต้องขึ้นถึง
ต้องมาแล้ว
วี ไอ พี แน่นอนฮะแล้วครั้งนี้ต้องถึงเนิน วี ไอ พี แล้วฮะทุกคน
<laughs>
ผมบอกเลย